กราบสวัสดีคุณผู้ชม 999,999 ล้านคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Among Us นะครับ จะโหดมันฮาแค่ไหน ไปลุยกัน โอ้กระฆ่าได้เลย <laughs> โอเคครับ ง่ายๆเลย เกมนี้ไม่เป็นฆาตกรก็เป็นคนธรรมดาที่อยู่บนยานอวกาศ คอยดูแลความปลอดภัยในยานนั่นเองนะครับ มันจะมี quest ให้ทำแต่ละอย่างนั่นเอง ไม่อยากอธิบายเขาอธิบายกันหมดแล้วอ่ะ เล่นเลยดีกว่า อันนี้ผมเล่นกับต่างประเทศนะครับ พอดีไม่มีแก๊ง คนไทยเล่นด้วย เล่นคนเดียวนี่แหละ เราจะไปปั่นต่างประเทศกัน
Okay.
นะโอ้โห ยังไง ไม่ไป อยากโดนฆ่า ดูลาดลาแป๊บ ต้องเนียนนะ ทำตัวเป็นคนดีแป๊บ เขาจะได้รู้ว่าเราไม่ใช่ฆาตกร เอ้า เดี๋ยว โอ้โห ปั่น <laughs> ไม่รู้ พิมพ์ พวกบอกสีชมพู พวกบอกสีชมพูเต็มเลยวะ <laughs> เรียบร้อย อะไรเนี่ย ต่อเลยละกัน เอาใครก่อนดี เฮ้ยอย่ากองงั้นสิ ไม่มี เฮ้ย ไม่มี ไปดีกว่า ทำความดีแป๊บ ตีเนียน เอ้าใครอยู่ฝั่งโน้นน่ะไม่มีเหรอ เพื่อนไปสิ โอเค นี่สร้างภาพ มันเลิกคิดแล้วว่าผมเป็นฆาตกร ยังไม่มีใครเจอศพเหรอ เนี่ย ยังไงวะ เจอ โอ้โห ปั่นแป๊บ โอเค แบ็ค เพื่อนบอกว่าสิไอ้นี่บอกแบ็ค ไอ้ดำเป็นคนไป report โดนกล่าวหาเอง กิน ไม่รู้ว่าผมโหวตแบ็ค โหวตสีดำครับ ปั่นปั่นโอ้โหเสมอ เกือบโดนแล้วเพื่อนเรา ยังไง อย่าใกล้นะ ไหนไหน อยู่สองคนเว้ย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย อย่าทิ้งข้าข้ากลัวฆาตกรรอข้าด้วย <laughs> ผมว่าจะมุดท่อผมกดผิด ตายแล้ว ปั่นเลยครับปั่น มันมาแบ็คมาดำใช่ไหม จัดไป B S A แบ็ค แบ็คนี่ <laughs> ยังไง ยังจะกินอีกยังจะเขียวอีกโหพวกเยอะขนาดนี้ เรียบร้อยชนะโอ้โห ตาแรกก็สนุกเลย เย้ ว่าไงเขียว เราชนะ มา เข้าไม่ได้ปะ อ๋อ โอเค ลุยเลย เปลี่ยนสี ทันไหม อ้าวทันด้วยเปลี่ยนสี แต่นี้ไม่ได้เป็นฆาตกร เราจะเป็นบุคคล คอยดูแลความปลอดภัยใน ยานอวกาศนะครับผม ใครจะเป็น ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ เฮ้ยทำไมไฟดับอ่ะ ทำ quest แป๊บ ไหน วันนี้เรากลัวเรามาคนเดียวด้วย อุ้ย ไม่ใช่มั้ง โอเค ชิบ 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 เฮ้ย ไม่นะโอเคไม่ใช่นะ อย่าโอเค มันน่ากลัวก็เพราะอย่างนี้แหละเราไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกร โอเคไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกร ดาวน์โหลดไฟล์แป๊บ เราต้องชนะ ไฟดับอีกแล้ว โอ้ยออกทางไหนอ่ะอ๋อนี่ไง เพื่อน ซ่อมไฟ อุ้ย สองศพเลยเหรอ ใครอ่ะ สองศพเลยเหรอ เขียว อันนี้เราจะปั่นไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ใช่ฆาตกร เราไม่รู้เลยว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะเราเลย ไม่รู้จะบอกยังไงอะเพราะเราไม่เจอใคร โหวตใครอะ มา เหลืออีก8เฮ้ย มา ทำเคสต่อ เราต้องชนะ อย่ากลัวมันเลย มันมีแค่สองเรามีเยอะกว่ามันอีก เฮ้ย ตอนนี้ ผมนี่ลกเลยไม่กล้าทำ quest แล้วเนี่ย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง VS29 ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ